รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกันกับครูจิ๊บ ลัดดาบุญตวง ในรายวิชาช่องทางการขยายอาชีพ อช สามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ในหัวข้อเรื่องการกำหนดวิธีการและขั้นตอนการขยายอาชีพ พร้อมให้เหตุผล ก่อนที่นักศึกษาจะเข้าสู่บทเรียน ให้นักศึกษาทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนนะคะ โดยแบบทดสอบมีทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกัน เป็นแบบ สี่ ตัวเลือก ให้เวลานักศึกษาทำแบบทดสอบ สอง นาที พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ทำแบบทดสอบก่อนเรียนไปแล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย ทำกันได้ไหมคะ สำหรับนักศึกษาที่ทำได้คะแนนน้อย ไม่ต้องกังวลไปนะคะ ให้นักศึกษาตั้งใจเรียน ครูมีรอบแก้ตัวในแบบทดสอบหลังเรียนค่ะ ก่อนเข้าสู่บทเรียนการกำหนดวิธีการและขั้นตอนการขยายอาชีพ เรามาทราบวัตถุประสงค์ในการเรียนรู้กันก่อนนะคะโดยวัตถุประสงค์ในการเรียนรู้มี สอง ข้อด้วยกันนะคะ หนึ่ง นักศึกษาสามารถบอกวิธีการขยายอาชีพได้ถูกต้อง และ สอง นักศึกษาสามารถอธิบายขั้นตอนในการขยายอาชีพได้ถูกต้องค่ะ ในบทที่แล้วได้กล่าวถึงความเป็นไปได้ในการขยายอาชีพ นักศึกษายังพอจำกันได้ไหมคะ ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างเอ่ย ความเป็นไปได้ในการขยายอาชีพประกอบไปด้วยการลงทุน การตลาด กระบวนการผลิต การขนส่ง การบรรจุหีบห่อ การแปรรูป ผลกระทบต่อชุมชน และสภาพแวดล้อม เป็นต้นนะคะ หลังจากที่ได้เรียนรู้ความเป็นไปได้ในการขยายอาชีพแล้ว วันนี้นักศึกษาจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการกำหนดวิธีการและขั้นตอนการขยายอาชีพค่ะ ไปเรียนกันเลยค่ะในการกำหนดวิธีการขยายอาชีพ เป็นวิธีการปฏิบัติการในอาชีพ ที่จะต้องใช้องค์ความรู้ที่ยกระดับคุณค่า เพื่อมาใช้ในการปฏิบัติการ จึงเป็นกระบวนการของการทำงาน ซึ่งทำให้การปฏิบัติการในกิจกรรมอาชีพ ประสบความสำเร็จสู่ความเข้มแข็ง มั่นคง และยั่งยืน ซึ่งกระบวนการทำงานเริ่มจากอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเรามาดูสไลด์ต่อไปกันค่ะ สำหรับกระบวนการทำงานนั้นเริ่มจากขั้นแรกนำองค์ความรู้ที่จัดในรูปแบบคู่มือคุณภาพ หรือเอกสารคู่มือการดำเนินงาน และนำมาศึกษาวิเคราะห์ จัดระบบปฏิบัติการ จัดปัจจัยนำเข้า จากนั้นดำเนินการทำงานตามขั้นตอนและการควบคุมผลผลิต ให้มีคุณภาพเป็นไปตามข้อกำหนด และสุดท้ายทำการดำเนินการตรวจสอบ หาข้อบกพร่องในการทำงาน ปฏิบัติแก้ไขข้อบกพร่อง เป็นวงจรอย่างต่อเนื่อง โดยมีการปรับปรุงพัฒนาเอกสาร คู่มือดำเนินงานอย่างเป็นระยะ ก็จะทำให้การปฏิบัติการในกิจกรรมอาชีพ ประสบความสำเร็จสู่ความเข้มแข็ง มั่นคง และยั่งยืน ตามกรอบแนวคิดดังต่อไปนี้ค่ะ การกำหนดวิธีการและขั้นตอน เริ่มจากการใช้แนวคิดการบริหารงานคุณภาพ หรือที่เรียกว่าวงจรเดมมิง คือ P D C A ดังภาพที่ปรากฏค่ะ โดย P เป็นขั้นตอนการศึกษา วิเคราะห์ จัดทำคู่มือดำเนินงาน จัดแผนปฏิบัติการ D เป็นการทำงานตามขั้นตอนควบคุมคุณภาพ ให้เป็นไปตามข้อกำหนด C เป็นการติดตาม ตรวจสอบ หาข้อบกพร่องการดำเนินงาน และสุดท้าย A เป็นการปฏิบัติการแก้ไขข้อบกพร่อง พัฒนาระบบยกระดับความรู้ค่ะ โดยการปฏิบัติการใช้ความรู้ด้วยวงจรเดมมิงจะทำให้องค์ความรู้ที่สูงขึ้นจนกลายเป็นทุนทางปัญญา ซึ่งส่งผลให้ธุรกิจมีความเข้มแข็ง มั่นคง และยั่งยืนค่ะ เอ๊ะ นักศึกษาสงสัยกันไหมคะ ว่า P D C A ที่ครูกล่าวไปนั้นคืออะไร ทราบกันไหมเอ่ย ถ้าใครที่ทราบแล้วก็เป็นการทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่ทราบ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ การกำหนดวิธีการและขั้นตอนการขยายอาชีพ ขั้นแรกเป็นการปฏิบัติการใช้ความรู้ โดยใช้วงจรบริหารงานคุณภาพ หรือที่เรียกว่าวงจรเดมมิงเป็นกรอบในการทำงาน โดยมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ P Plan D Do C Check และ A Action ค่ะ เรามาทราบความหมายของแต่ละคำกันเลยค่ะ P Plan แปลว่าการวางแผน D Do แปลว่าการลงมือปฏิบัติ C Check แปลว่าการตรวจสอบ และ A Action แปลว่าการปรับปรุงแก้ไขค่ะ มาดูรายละเอียดแต่ละขั้นตอนกันเลยนะคะ หนึ่ง การจัดทำแผนปฏิบัติการ P Plan การจัดทำแผนปฏิบัติการทางอาชีพ เป็นการดำเนินการที่มีองค์ประกอบร่วมดังนี้ หนึ่ง เหตุการณ์หรือขั้นตอนการทำงาน ซึ่งจะบอกว่าเหตุการณ์ใดควรทำพร้อมกัน หรือควรทำทีหลัง เป็นการลำดับขั้นตอนในแต่ละกิจกรรมให้เป็นแผนการทำงาน สอง ระยะเวลา ระยะเวลาที่กำหนดว่าในแต่ละเหตุการณ์จะใช้เวลาได้ไม่เกินเท่าไหร่ เพื่อออกแบบการใช้ปัจจัยดำเนินงานให้สัมพันธ์กัน และ สาม ปัจจัยนำเข้าและแรงงาน เป็นการระบุปัจจัยนำเข้าและแรงงานในแต่ละเหตุการณ์ว่าควรใช้เท่าไหร่ค่ะ การจัดทำแผนปฏิบัติการทางอาชีพ มักจะนิยมใช้ผังการไหลของงาน มาใช้ออกแบบการทำงาน ให้มองเห็นความสัมพันธ์ร่วมระหว่างเหตุการณ์ ระยะเวลา ปัจจัยนำเข้า และแรงงาน ซึ่งจะช่วยให้ผู้ปฏิบัติงานและผู้จัดการได้ขับเคลื่อนการทำงานสู่ความสำเร็จได้ ดังนั้นในการออกแบบแผนปฏิบัติงานจำเป็นจะต้องใช้ องค์ความรู้ที่สรุปได้ในรูปของเอกสาร ขั้นตอนการทำงาน มาคิด วิเคราะห์ และสร้างสรรค์ให้เกิดแผนปฏิบัติการค่ะ การทำงานตามแบบแผนปฏิบัติการ ดี ดู นั่นเองนะคะ การทำงานตามแผนปฏิบัติการของผู้รับผิดชอบ ยังคงใช้วงจรเดมมิงเช่นเดียวกัน โดยเริ่มจาก P Plan ศึกษาเอกสาร แผนปฏิบัติการให้เข้าใจอย่างรอบคอบ D ดู ทำตามเอกสารขั้นตอนให้เป็นไปตามข้อกำหนดทุกประการ C Check ขณะปฏิบัติการต้องมีการตรวจสอบทุกขั้นตอนให้เป็นไปตามข้อกำหนดนะคะ A Action ถ้ามีการทำผิดข้อกำหนด ต้องปฏิบัติการแก้ไขให้เป็นไปตามข้อกำหนดค่ะ การตรวจสอบหาข้อบกพร่อง C Check การตรวจสอบหาข้อบกพร่องเป็นขั้นตอนที่สำคัญของการปฏิบัติการใช้สร้างความเข้มแข็งยั่งยืนของธุรกิจ โดยมีรูปแบบการตรวจติดตามข้อบกพร่องดังนี้ หนึ่ง การจัดทำรายการตรวจสอบด้วยการให้ผู้จัดการและคนงานร่วมกันวิเคราะห์เอกสาร แผนปฏิบัติการและ ทบทวนร่วมกับประสบการณ์ที่ใช้แผนทำงาน ว่าควรมีเหตุการณ์ใดบ้างที่ควรให้ความสำคัญเพื่อการตรวจสอบ แล้วจัดทำเอกสารรายการตรวจสอบ สอง การปฏิบัติการตรวจสอบ การปฏิบัติการตรวจสอบทำสองขั้นตอน ขั้นตอนแรก ตรวจสอบหาข้อบกพร่องของเอกสาร แผนปฏิบัติการ เป็นการดำเนินงานร่วมกันระหว่างผู้จัดการกับคนงาน ว่าการที่คนงานได้ปฏิบัติ การศึกษาเอกสาร แผนและปฏิบัติตามกิจกรรมในทุกเหตุการณ์ได้ครบ คิดว่ากิจกรรมเหตุการณ์ใดมีข้อบกพร่องที่ควรจะแก้ไข สอง การตรวจสอบภาคสนาม เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างผู้จัดงานกับคนงาน เพื่อตรวจสอบหาข้อบกพร่องในการดำเนินงานร่วมกันคิด วิเคราะห์ ระบุสภาพที่เป็นปัญหา และแนวทางการแก้ปัญหา และสุดท้ายข้อ สาม การประเมินสรุปผลและเขียนรายงานผล การประเมินสรุปผลและเขียนรายงานผล เป็นขั้นตอนในการนำผลการตรวจติดตาม ตลอดรอบผลการผลิตไปประเมินความรุนแรงของข้อบกพร่อง ว่าผลที่ได้เกิดจากอะไรเป็นส่วนใหญ่ แล้วดำเนินการปฏิบัติการแก้ไขข้อบกพร่อง ทั้งองค์ความรู้และปัจจัยนำเข้า ดำเนินการและเขียนบันทึกผลค่ะ การปฏิบัติการแก้ไขและพัฒนา A Action ยังจำกันได้ไหมคะ เป็นกิจกรรมต่อเนื่องจากกิจกรรมการตรวจสอบหาข้อบกพร่อง และกำหนดแนวทางข้อบกพร่อง โดยมีการกำหนดระยะเวลา เมื่อถึงกำหนดระยะเวลาจะต้องติดตามผล ว่าได้มีการปฏิบัติการแก้ไขข้อบกพร่อง ตามแนวทางที่กำหนดไว้หรือไม่ เกิดผลอย่างไร โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ค่ะ หนึ่ง ตรวจติดตามเอกสาร สรุปประเมินผลการศึกษา สอง เชิญคณะผู้รับผิดชอบ แก้ไขข้อบกพร่อง มาประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เสนอสภาพปัญหา ข้อบกพร่อง ปัจจัยที่ส่งผลต่อความบกพร่องและการแก้ไข สาม ผู้รับผิดชอบตรวจติดตามและผู้รับผิดชอบแก้ไขข้อบกพร่อง ศึกษาสภาพดำเนินงาน แล้วสรุปปัจจัยที่เป็นเหตุและปัจจัยสนับสนุนการแก้ไข และสุดท้าย สี่ นำข้อมูลที่ได้นำไปสู่การปรับปรุงแก้ไขพัฒนาเอกสารองค์ความรู้ให้มีประสิทธิภาพสูงยิ่งขึ้น หัวข้อแรกเป็นในเรื่องของการปฏิบัติการโดยใช้ความรู้ ใช้วงจรเดมมิง พี ดี ซี เอ ต่อมาหัวข้อที่สอง เป็นทุนทางปัญญา เป็นผลจากการนำองค์ความรู้ไปใช้ มีการตรวจสอบหาข้อบกพร่อง และปฏิบัติการแก้ไขข้อบกพร่องเป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่อง ทำให้องค์ความรู้สูงขึ้นเป็นลำดับ จนกลายเป็นทุนทางปัญญาของตนเองและชุมชน ซึ่งจะทำให้เกิดผลต่อธุรกิจดังนี้ องค์ความรู้สามารถใช้สร้างผลผลิตที่คนอื่นไม่สามารถเทียบเคียงได้ และไม่สามารถทำตามได้ จึงได้เปรียบทางการแข่งขัน การเปลี่ยนแปลงยกระดับคุณภาพผลผลิตอย่างต่อเนื่อง ทำให้ลูกค้าเชื่อมั่น ภักดี ต่อการทำธุรกิจ และเป็นการสร้างทุนทางมนุษย์ผู้ร่วมงาน ได้เรียนรู้บริหารระบบธุรกิจด้วยตนเอง สามารถเกิดภูมิปัญญาในตัวบุคคลและชุมชนค่ะ หลังจากที่ได้เรียนรู้แนวคิดการบริหารงานคุณภาพ หรือที่เรียกว่าวงจรเดมมิง โดยมีขั้นตอน P Plan D Do C Check A Action จะทำให้เกิดความรู้สูงขึ้นเป็นลำดับ กลายเป็นทุนทางปัญญา แล้วก็จะส่งผลให้ธุรกิจเข้มแข็งและยั่งยืน ที่ครูจะกล่าวในหัวข้อต่อไปนี้ค่ะ ธุรกิจเข้มแข็งและยั่งยืน เป็นการจัดการความรู้ ทำให้องค์ความรู้สูงขึ้นโดยลำดับ การขยายของอาชีพ จึงเป็นการทำงานที่มีภูมิคุ้มกัน โอกาสของความเสี่ยงในด้านต่างๆต่ำลง ดังนั้นความน่าจะเป็นในการขยายอาชีพ จึงประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง เพราะมีการจัดการความรู้ ยกระดับความรู้นำไปใช้ และปรับปรุงแก้ไขเป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่อง จึงส่งผลให้ธุรกิจเข้มแข็งยั่งยืนได้ เพราะรู้จักและเข้าใจตนเองตลอดเวลา โดยครูมีตัวอย่างบุคคลที่ใช้หลัก P D C A ในการประกอบอาชีพให้นักศึกษาทุกคนได้รับชมกันค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ อยู่กับผมครูพี่นุนะครับ ผู้นำวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงดีเด่นและผู้นำวิทยากรสัมมาชีพนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงกฎ สาม ข้อในการวางแผนทำเกษตรอย่างยั่งยืนนะครับ ถ้าคุณมี สาม ข้อนี้ เส้นทางการเป็นเกษตรกรของคุณจะไม่มีวันอับจนอย่างแน่นอน หลายคนนะครับที่อยากมาทำเกษตรเนี่ยบอกกับผมว่า เราเป็นพนักงานประจำอยู่เป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ แล้วก็ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์เลยเนี่ยจะเริ่มต้นอย่างไรดี ผมก็ต้องบอกแบบนี้เลยนะครับว่าก่อนที่เราจะเริ่มลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เราจะต้องมีการวางแผนก่อนนะครับ ถ้าแผนของเราดีโอกาสในการประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็มีไปถึงครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ได้ตกผลึกนะครับ การวางแผนในการทำเกษตรอย่างยั่งยืนเนี่ยออกมาเป็น สาม ข้อดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ปลูกหลายๆอย่าง ข้อที่สอง ออกห่างความโลภ และข้อที่สาม เติบโตด้วยการทำการตลาดนะครับ เรามาดูที่ข้อแรกกันเลยนะครับ ปลูกหลายๆอย่าง แน่นอนว่าก่อนที่เราจะลงมือปลูกเนี่ยเราก็จะต้องมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับพืชที่เราสนใจด้วยนะครับ ปลูกหลายๆอย่างเนี่ยก็เป็นการนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การทำเกษตรผสมผสานนะครับ เข้ามาปรับใช้ ถ้าหากว่าเราปลูกพืชเพียงแค่อย่างเดียวเนี่ยแปลว่าในอนาคตเราจะมีของขายเพียงแค่ชนิดเดียว นะครับ ถ้าราคามันดีชีวิตก็ประเสริฐศรี แต่ถ้าราคามันแย่เราก็แก้อะไรไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นครับเราจะต้องมีการปลูกพืชหลายๆอย่างเพื่อกระจายความเสี่ยง นะครับ รวมถึงการเลี้ยงสัตว์แล้วก็การทำเกษตรในรูปแบบอื่นๆด้วยนะครับ โดยเราอาจจะทำสวนเป็นแบบเบญจเกษตรนะครับ มีการแบ่งระดับชั้นของพืชแต่ละชนิดเนี่ยให้สามารถปลูกในแปลงเดียวกันได้ ตรงนี้เนี่ยหลายท่านก็อาจจะสงสัยอีกนะครับว่า เอ๊ะ ถ้าเราปลูกพืชหลายๆอย่างในแปลงเดียวกันเนี่ย มันจะไม่เป็นการแย่งอาหารกันหรอ ก็ตอบเลยนะครับว่าไม่เลยครับ ต้นไม้แต่ละชนิดเนี่ยมันกินอาหารคนละอย่างกัน อาหารที่ต้นไม้กินเนี่ยมีทั้งหมด สิบหก อย่าง แต่ละอย่างมันก็กินไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่เป็นการแย่งอาหารกันเลย ตรงกันข้ามเลยนะครับ การปลูกพืชหลายๆอย่างเนี่ยจะเป็นการสร้างสมดุลนิเวศนะครับ ทำให้การระบาดของพวกโรคแมลงศัตรูพืชเนี่ยจะลดน้อยลงนะครับ ข้อที่สองนะครับ ออกห่างความโลภ ก็ต่อจากข้อแรกก็คือ ปลูกหลายๆอย่างออกห่างความโลภนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกเอาไว้ ในรายการทีวีตอนหนึ่งนะครับว่าให้เราเนี่ยเริ่มต้นจาก หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆตามสิ่งที่เรามีก่อนตามความรู้ที่เรามีครับ เอ่อถ้าสมมุติว่าเรามีพื้นที่อยู่ ยี่สิบ ไร่นะครับ แล้วเราก็ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์เลยเนี่ย ผมอยากจะให้เราลองเริ่มทำสักสองไร่ดูก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราเริ่มทำทั้งหมดเลยเนี่ย แล้วมันมีอะไรผิดพลาดขึ้นมา แปลว่าเราจะต้องสูญเสียเงินทุนไปเยอะเลยนะครับ ในพื้นที่สองไร่เนี่ย ผมก็อยากให้เรานะครับลองทำหลายๆอย่างที่เราได้แพลนเอาไว้นะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นห้องเรียนที่สอนประสบการณ์ให้กับเรา เพราะว่าความรู้ที่เราศึกษามาเนี่ยมันไม่ได้ใช้ได้กับทุกพื้นที่นะครับ บางอย่างเนี่ยเราจะต้องนำมาปรับใช้ให้มันเข้ากับพื้นที่ของเราเอง พอเรารู้สึกว่าเรามีความรู้มากขึ้นแล้วเนี่ยเราก็ค่อยขยายต่อไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการก้าวอย่างมั่นคงนั่นเอง ข้อที่สามนะครับ เติบโตด้วยการทำการตลาดนะครับ ก็ต่อจากข้อที่สองนะครับก็คือ ออกห่างจากความโลภเติบโตด้วยการทำการตลาดครับ ข้อนี้นะครับสำคัญมากๆเลย เพราะว่าเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีสิ่งนี้อยู่ในตัวนะครับ เรามักจะเรียนรู้แต่วิธีการผลิตวิธีการทำนะครับ แต่ว่าเราไม่ค่อยได้เรียนรู้ถึงวิธีการทำการตลาดเลย เกษตรกรไทยเนี่ยทำขายกับพ่อค้าคนกลางมาโดยตลอดนะครับ เราอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยก็สามารถที่จะผลิตแล้วก็ขายให้กับผู้บริโภคโดยตรงได้เองนะครับ อย่างสวนโคโคนัทไทยแลนด์ของผมเนี่ยก็เติบโตมาด้วยการทำการตลาดมากกว่า ห้า ปีนะครับ โดยที่ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางใดๆเลยนะครับ ผมมีทั้ง Facebook Page Instagram ไลน์ ไลน์ แอด นะครับ แล้วก็ Google Plus เว็บไซต์ เว็บบล็อก แล้วก็ YouTube Channel นะครับ แปด อย่างเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมอายุ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมคิดว่าถ้าคุณอายุใกล้ๆเคียงกับผมเนี่ย คุณจะต้องทำเก่งสักอย่างหนึ่งแหละครับ หรือว่าถ้าคุณมีอายุค่อนข้างมากแล้ว หรือว่าไม่ค่อยทันเทคโนโลยีเท่าไหร่เนี่ย คุณอาจจะให้ลูกหลานทำก็ได้นะครับ เพราะว่าเด็กสมัยนี้นะครับ เรียนรู้เทคโนโลยีได้เร็วมากนะครับ ในอนาคตเนี่ยผมก็อาจจะเปิดสอนทำตลาดนะครับ ที่เจาะด้านสินค้าเกษตรไปเลยนะครับ เพราะว่าก็มันไม่มีใครสอนจริงๆนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ แล้วก็สามารถที่จะสร้างความมั่งคั่ง แล้วก็ยกระดับฐานะของเกษตรกรได้นะครับ สรุปเลยนะครับ กฎสามข้อในการวางแผนทำเกษตรอย่างยั่งยืนนะครับ ข้อแรกเนี่ยก็คือปลูกหลายๆอย่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการ กระจายความเสี่ยงเลี่ยงการขาดรายได้นะครับ ข้อที่สองนะครับก็คือออกห่างจากความโลภนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการสั่งสมประสบการณ์ผ่านการฝึกฝนนะครับ และสุดท้ายข้อที่สามนะครับก็คือเติบโตด้วยการทำการตลาดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการก้าวอย่างมั่งคั่งและยั่งยืนนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะฝากเอาไว้ว่าคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้ทำขึ้นเพื่อที่จะต้องการยอดไลค์ใดๆนะครับแต่ว่าต้องการที่จะสร้างประโยชน์ให้กับเกษตรกรได้มากๆนะครับเพราะฉะนั้นครับหนึ่งแชร์ของคุณเนี่ยสำคัญมากเลยถ้าหากว่าคุณเห็นว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ผมครูพี่นุ สวัสดีครับ
หลังจากรับชมวิดีโอกันไปแล้ว จะเห็นได้ว่าก่อนการลงมือทำอะไร สิ่งสำคัญเลยคือการวางแผน และหากมีการวางแผนที่ดี ก็จะทำให้ประสบความสำเร็จ โดยครูพี่นุได้ตกผลึกการวางแผนในการทำเกษตรอย่างยั่งยืน คือ หนึ่ง ปลูกหลายๆอย่าง เป็นการกระจายความเสี่ยง และต้องมีการศึกษาหาความรู้ในสิ่งที่สนใจ สอง ออกห่างจากความโลภ เป็นการสะสมประสบการณ์ผ่านการฝึกฝน แก้ไขข้อบกพร่อง เพื่อให้ได้องค์ความรู้ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ข้อ สาม เติบโตด้วยการทำการตลาด ซึ่งเป็นจุดที่ทำให้ก้าวอย่างมั่นคงและยั่งยืนในยุคปัจจุบันค่ะ ครูหวังว่านักศึกษาสามารถนำความรู้ที่ได้จากการรับชมวิดีโอไปเป็นแบบอย่างและประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปได้ค่ะ การขยายขอบข่ายอาชีพ เพื่อสร้างความเข้มแข็ง ยั่งยืนให้กับธุรกิจ จำเป็นจะต้องดำเนินงานอย่างเป็นระบบ ไม่ใช่ทำไปตามที่เคยทำ ดังนั้นการจัดการความรู้เป็นเรื่องสำคัญของทุกคนที่ประกอบอาชีพ จะขยายช่องทางการประกอบอาชีพออกไปจำเป็นจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ หนึ่ง เป็นบุคคลที่ทำงานบนพื้นฐานข้อมูล ซึ่งจะต้องใช้ความรู้ด้านต่างๆ เข้ามาบูรณาการร่วมกันทั้งระบบ สอง ต้องใช้กระบวนการวิจัยเป็นเครื่องมือ นั่นคือเราจะต้องตระหนัก เห็นปัญหา ต้องจัดการความรู้ หรือใช้แก้ปัญหา จัดการการทดลอง สรุปองค์ความรู้ให้มั่นใจ แล้วจึงขยายกิจกรรมเข้าสู่ ขอบข่ายอาชีพออกไป และ สาม ต้องเป็นบุคคลที่มีความภูมิใจ ในการถ่ายทอดประสบการณ์การเรียนรู้ แลกเปลี่ยน สร้างองค์ความรู้ให้สูงส่ง เป็นทุนทางปัญญาของตนเองชุมชนได้ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับเนื้อหาที่เรียนรู้กันในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาทำแบบทดสอบหลังเรียนกันเลยนะคะ ให้นักศึกษาเตรียมกระดาษดินสอหรือปากกา เตรียมพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปทำแบบทดสอบกันเลยค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้ ครูอยากให้ทุกคนหมั่นทบทวนบทเรียน ศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมจากแหล่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสื่อหนังสือจากห้องสมุดประชาชน อินเทอร์เน็ต หรือเว็บไซต์ต่างๆนะคะ สำหรับตอนต่อไป จะเป็นหัวข้ออะไร รอติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ